สวัสดีครับ มาพบกับผมโบ๊ทโอฮาน่าพระเครื่องเช่นเคยนะครับนะฮะให้เช่าบูชาพระเครื่องพญาเต่าเรือนหลวงปู่หลิวนะครับ นะพระเครื่องหลวงปู่หลิวทุกองค์รับประกันพระแท้ตลอดชีพนะครับ วันนี้นะฮะมาชมนะครับ พญาเต่าเรือนนะครับ รุ่นแรกที่หลวงปู่หลิวจัดสร้างขึ้นนะครับ ที่วัดไซทองพัฒนาจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ จะมีคำว่ารุ่นหนึ่งนะครับ แล้วก็ต่อโค้ดด้านบนเป็นเนื้อนวะนะครับ รุ่นรวยทรัพย์เนื้อนวะโลหะนะครับ นะ องค์พระสวยนะครับ นิ้วมือติดครบชัดนะครับ นะ ขนาดของพระเครื่องประมาณเหรียญ10 บาทนะครับ องค์แรกคือเนื้อนวะโลหะนะครับ นะสวยๆนะครับ สวยๆเลยนะครับ เนื้อนวะโลหะนะครับ จัดสร้างขึ้นในปีพ.ศ. 2538 นะครับ วัดไซทองพัฒนาจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ เนื้อนวะนะครับ องค์ที่2นะครับนะฮะเป็นเนื้อทองแดงครับ รุ่นรวยทรัพย์นะฮะจมูกโด่งนิ้วสวยนะครับ ผิวแดงๆนะครับ ต่อโค้ดด้านล่างนะครับ เป็นรุ่นแรกที่สร้างที่วัดไซทองพัฒนานะฮะรุ่นเดียวกันเลยนะครับ จังหวัดกาญจนบุรีนะครับ 2538 นะครับ นะจัดสร้างขึ้นนะ ชื่อดีเป็นมงคลนะครับ รุ่นรวยทรัพย์ปี 38 นะครับ พุทธคุณนะครับของพระเครื่องพญาเต่าเรือนของหลวงปู่หลิวนะครับ จะโดดเด่นทางด้านนะครับ โชคลาภเมตตาค้าขายดีเป็นเลิศนะครับ นะฮะ งดงามมากๆครับ ไม่ว่าจะเป็นเนื้อนะฮะนวะหรือเนื้อทองแดงนะครับ นะฮะ พระเครื่องทุกองค์นะครับ ที่ปล่อยให้เช่าบูชานะครับ ผมโบ๊ทโอฮาน่าพระเครื่องนะครับ รับประกันพระแท้ตลอดชีพนะครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ท่านจะไม่พลาดพระเครื่องของหลวงปู่หลิวนะครับ หลายๆรุ่นที่ผมลงให้ชมและเปิดให้เช่าบูชานะครับ จะเช่าบูชาสนใจสอบถามเลยนะครับ 0924191588 นะครับ รับประกันนะครับ พระแท้ตลอดชีพนะครับ สวัสดีครับ